เด็กสองคนนี้เกิดมาในฐานะที่ยากจน ตั้งแต่เด็กโดนดูถูกมาตลอด ทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ จนเจอเพื่อนใหม่ในมหาลัย ทำให้สองคนนี้เปลี่ยนไป
เออสวัสดีครับ
แล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวฉันขอเคลียร์งานอีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแกกลับก่อนเลย ขยันเกินเบอร์มาก
เออพี่กี้จะกลับแล้วเหรอครับ กลับพร้อมกันไหมครับ
นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีค่ะ ค่ะนักศึกษาทุกคน อ่าวันนี้เปิดหน้าที่เจ็ดกันนะคะทุกคน สองคนนี้ตั้งใจเรียนหน่อยนะคะ เปิดหน้าที่เจ็ดในหัวข้อที่หนึ่งและสองเจอไหมคะ
เจอค่ะ
อ่าในหัวข้อนี้นะคะให้ทำแบบฝึกหัดให้ส่งในคาบภายในวันนี้เท่านั้น โอเคไหมคะทุกคน โอเคค่ะ
เด็กสองคนนี้ได้มองเพื่อนที่รวยจนกระทั่งเกิดความอิจฉา
อาจารย์ค่ะ ขออนุญาต อาจารย์คะ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
สองคนนี้ซุบซิบนินทากันในห้องน้ำ และคิดวางแผนแลกกระเป๋าของเพื่อนที่เป็นของแท้
มันมาก มันไม่ไหว
แต่มันรวยเว้ยกระเป๋ามันสวยมาก
ใช่ จริง ปอกก็สวยมาก
อยากได้ ตามนั้นนะ
โอเค
ไป
ไป แกไปห้องน้ำกันไหม
เฮ้ยมึงลืมกระเป๋า
ไม่เป็นไรต้องตรงนั้นก็ได้
โอเคโอเค
เอ๊ะทำไมกระเป๋าเราดูแปลกๆจัง
มีใครสลับกระเป๋าเราหรือเปล่า
ใช่
ลองลองเปิดดูดิ
มันไม่ใช่ของเรานี่นะ
ไปบอกอาจารย์ดีกว่าไหม
โอเค ใช่กระเป๋าเราไหม
ใช่กระเป๋าเราไหม ทำไมมันคุ้นๆวะ แกพอจะเห็นกระเป๋าเราไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นทำไมดูคุ้นๆจัง
ฉันเพิ่งซื้อมาหรอก นี่ใช่กระเป๋าพวกเธอไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของพวกแกไม่มีหรอกกระเป๋ากระโปรง
ฉันไม่มีแบบนี้ พอดีกระเป๋าพวกเราหายไม่รู้ใครสลับไปอ่ะ
ไม่รู้ งั้น
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปถามอาจารย์แล้วกัน มีอะไรหรอ
โอเคก็ได้
โอเค อาจารย์คะพอดีพวกหนูมีเรื่องให้ช่วยค่ะพอดีกระเป๋าพวกหนูไม่รู้ว่าใครสลับเอาไปค่ะ
ช่วยประชาสัมพันธ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะสลับกันที่ไหนหรือเปล่าคะที่โรงอาหารเมื่อกี้ค่ะ พวกหนูเข้าห้องน้ำเข้ามาอีกที เห็นกระเป๋าสลับ
กระเป๋าแปลกๆแล้วก็อยากให้ประชาสัมพันธ์
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
โอเคค่ะ
นักศึกษาคะ มาพบอาจารย์หน่อยค่ะ
มีอะไรคะอาจารย์
คือว่าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มีนักศึกษาคนหนึ่งเขามาแจ้งอาจารย์ว่ากระเป๋าของเขาเนี่ยถูกสลับไป นักศึกษาเห็นหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
อ่ะอาจารย์มีคลิป
นี่ไม่ใช่หนูนะคะ
แน่ใจใช่ไหมจ๊ะ
แน่ใจค่ะ
อ่ะพวกเธอไม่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 ยอมรับกันใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเธอสองคนเนี่ยไปพบผอที่ห้องปกครองไปด้วยกันเลย พวกเธอไม่ยอมรับนี่ ไปไหม
ในที่สุดก็มีหลักฐานที่จะเอาผิดเด็กสองคนนี้จนต้องเข้าห้องปกครอง
ว่านักศึกษาสองท่านนี้ค่ะ มีการสลับกระเป๋ากันในโรงอาหารผอมีบทลงโทษยังไงสำหรับนักศึกษาสองท่านนี้คะ
รอบนี้ถือว่าครั้งแรกผอยังจะไม่จะไม่ไล่ไล่ออกผออยากจะให้นักเรียนไปทบทวนพฤติกรรมที่นักเรียนทำโดยให้พักการเรียนเป็นเวลาสองสัปดาห์ ถ้ามีครั้งต่อไปผอจะไล่ออกจากโรงเรียน ตั้งแต่ผอสอนมาโรงเรียนนี้ มาสามปีแล้วยังไม่เคยมีนักเรียน คนไหนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เลย สุดท้ายแล้วผอจะฝากเตือนให้นักเรียนกลับตัวกลับใจให้เป็นนักเรียนที่ดีเหมือนคนอื่น